สามารถใช้ได้ทั้งกับตา ผิวหน้าแล้วก็ปากนะคะที่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงขายดีนะคะแกมมีแบบ backup ด้วยทุกคนให้รูขุมขนเนี่ยสะอาดได้อย่างล้ำลึกด้วย ลัดขั้นตอนนะ ตัดทุกอย่างแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับวิดีโอ how to ล้างหน้าฉบับแกม ล้างหน้ายังไงไม่ให้เกิดสิวอุดตัน สิวเห่อ สิวขึ้นซ้ำ สิวหัวขาว การล้างหน้าของแกมเนี่ยจะต้องตอบโจทย์พวกเมคอัพที่แกมใช้ในแต่ละวันด้วย แกมเป็นคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว เวลาแกมออกไปข้างนอกอะแกมเจอมลภาวะหนักมาก วิธีการล้างหน้าของแกมเนี่ยมันช่วยทำให้ใบหน้าแกมแบบสะอาดแบบหมดจดจริง ๆ โดยที่ไม่มีฝุ่นหรือมีสิ่งตกค้างบนใบหน้าแกม พูดมาขนาดนี้แล้วไปดูกันเลยว่าขั้นตอนการล้างหน้าของแกมนะคะ มีอะไรบ้างบอกเลยว่าง่ายมาก แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยทำตามได้แน่นอนว่าเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาพูดถึงขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการละลายเมคอัพแล้วก็สกินแคร์นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยแกมทำทุกวันไม่ว่าวันไหนแกมจะลงแค่ครีมกันแดด แต่งหน้าน้อยๆ แต่งหน้าติดทนนานนะคะ แกมก็จะใช้ตัวนี้ก่อนตลอดเลย เป็นลูกรักลูก love ของแกมมาแบบ 6-7 ปีได้นะคะ แกมมีแบบ backup ด้วยทุกคน 2 กระปุกไปเลย วันนี้เนี่ยแกมจะมาเปิดกระปุกใหม่ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ Banila Co Clean It Zero นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สูตรนะคะ ตัวที่แกมใช้มาตลอดแล้วก็ซื้อซ้ำเรื่อยๆเลยนะคะ จะเป็นตัวกระปุกสีชมพูสูตร Original สำหรับคนทุกผิวตามตัวเนี้ยขายไปมากกว่า 70 ล้านกระปุกทั่วโลกในปี 2023 ขายออกไปได้ทุก 3.09 วินาทีทุกคน คือเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับแกมนะคะ ที่เป็น super fan ของcleansing balm ตัวเนี้ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงขายดีนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอกับกระปุก cleansing balm สีชมพูตัดกับสีขาวน่ารักน่ารักไปพร้อมกับไม้พายนะคะ วางตรงนี้ไว้นี่แบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือตัก balm เขาขึ้นมานะคะ ตามปริมาณเมคอัพของเพื่อนๆได้เลยว่าอะแต่งหน้าเยอะใช้เยอะหน่อยนะคะ แต่งหน้าน้อยก็ใช้น้อยหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแกมจะปาดลงบนผิวตรงๆเลยนะคะ โดยที่ผิวหน้าไม่เปียกนะคะ นวดๆนะคะ ลงบนผิวแบบนี้เลยนะคะ เขาจะกลายเป็น oil ที่เนื้อลื่นมาก เป็น oil ที่ all in one สามารถใช้ได้ทั้งกับตา ผิวหน้า แล้วก็ปากนะคะ เมคอัพที่แกมใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นเมคอัพ waterproof หมดเลยนะ รวมทั้งอายไลเนอร์แล้วก็มาสคาร่าแล้วก็งานคิ้วด้วยนะคะ
แล้วตัวนี้นะคะ ลบเมคอัพที่ตาได้สบายมาก เพราะว่าเวลาลบแล้วเนี่ยไม่มีอาการแสบเลยนะ
แกมจะได้กลิ่นงานเชอร์รี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของ acerola cherry นะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบสว่างกระจ่างใส ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ใครที่กังวลเรื่องสิวอุดตันนะคะ เป็นสิวง่ายแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ตัว cleansing balm ตัวเนี้ยแกมแนะนำเลยเพราะว่ามี bamboo นะคะ ช่วยลดการอุดตันทำให้รูขุมขนเนี่ยสะอาดได้อย่างล้ำลึกด้วย จะมี angelica นะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดการระคายเคือง เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำนะคะ แบบว่าพรมบนหน้าได้นิดนึงแล้วก็นวดต่อเสร็จแล้วก็ล้างตัว cleansing balm อันนี้ออกนะคะ เขาจะมีตัวชาแดงด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวกระชับผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ใช้ตัวเดียวแล้วจบ แล้วก็เครื่องสำอางที่แบบว่า กันน้ำมากๆนะ ลิปที่ติดทนนานที่แกมเคยทำรีวิวไปนะคะมาสคาร่าติดทนอายไลเนอร์ติดทน ตัวเนี้ยเอาอยู่ ตัว Banila Co Clean It Zero นะคะ จะมีตัว Zero Balance Technology ซึ่งตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลผิวทำให้ผิวไม่แห้งตึงหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ มันไม่มีความเอียดอะไรใด ๆ เลยแกมชอบมากๆเกี่ยวกับตัวนี้คือลัดขั้นตอนนะ ตัดทุกอย่างแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเพราะว่าบางทีเวลาแกมใช้ cleansing oil หรือว่า makeup remover บางอย่างอะใช้เสร็จแล้วมันไม่จบอะคือใช้ cleansing oil เสร็จเหมือนมีเมคอัพเหลืออยู่ใช่ปะแกมก็ต้องกลับมานั่งใช้ Banila Co ตัวนี้อยู่ดีนะคะ ไม่ต้องซื้อสำลีซ้ำ ไม่ต้องใช้ cleansing water แล้วก็ต้องไปซื้อ makeup remover อีก ทำความสะอาดใบหน้าได้แบบในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็สะอาดหมดจดมากๆ คือชอบทุกอย่างเกี่ยวกับตัวนี้ทำให้ซื้อน้องเขามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการ Double cleanse เป็นการใช้โฟมล้างหน้าอีกหนึ่งรอบหลังจากที่เราลบเมคอัพหรือว่าสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะถามแกมว่าตัว Banila Co เนี่ยลบเมคอัพได้สะอาดมากเลย คือใช้ตัวนี้แล้วจบเลยได้ไหมคะ แบบเข้านอนเลยได้ไหมคะ บอกทุกคนว่าแกมอะไปฟังช่องคุณหมอผิวทั้งในไทยและในต่างประเทศมาเยอะมาก คุณหมอผิวมักจะแนะนำให้ทำการ Double cleanse คือใช้โฟมล้างหน้าต่ออีกหนึ่งรอบ ไม่ว่าจะลบเครื่องสำอางด้วยวิธีไหนนะคะ แกมก็ทำตามที่คุณหมอผิวเขาแนะนำมาตลอด ก็ทำตามเขาแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ในส่วนของโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าเนี่ยมีหลายแบบหลายประเภท แบบที่ให้ความชุ่มชื้น แบบที่ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส แบบที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆ ลดสิวอุดตันได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเอาได้เลยว่ามีผิวประเภทไหน เดี๋ยวแกมจะทิ้งวิดีโอเปิดกุรีวิวโฟมล้างหน้าของแกมไว้ให้นะคะ ตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเปิดดูได้เลย บอกเลยว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆหมดไปแล้วนะคะสำหรับ how to ล้างหน้าฉบับแกมเป็น2 step ที่แกมมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามได้แน่นอน แล้ววันไหนที่แกมแต่งหน้าหนักๆจัดๆนะคะ ใช้ 2 วิธีนี้แล้วเนี่ยก็ไม่เคยเกิดสิวอุดตัน หรือว่ามีสิวหัวขาวขึ้นมาเลย จับแล้วผิวมีความเรียบเนียนไม่มีสิวอยู่แบบเป็นไตๆอยู่ข้างใต้เนื้อนะคะ เดี๋ยวไงนะคะ พิกัดของตัว Banila Co Clean Zero จะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อนๆเปิดดูได้เลย เพราะว่า Banila Co อ่ะเขาเป็นแบรนด์หนึ่งที่จัดโปรตลอดเลยนะทุกคนDouble Date อะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อนๆลองดูได้ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ แล้วยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ